สวัสดีครับ ช่องปัญญาภาษาเกาหลีนะครับ มีข้อสอบ EPS-TOPIK และ TOPIK 1 นะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อปัญญานะครับ มาทำงานที่ประเทศเกาหลี ปีนี้เป็นปีที่ 8 นะครับ แท็กที่ 2 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้ทำงานมาเรื่อยมาเลยนะครับ เพราะช่วงเวลาที่ทำงานก็ได้ศึกษาภาษาเกาหลีบ้างนะครับนิดหน่อย แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับภาษาเกาหลีนะครับ อยากที่จะแบ่งปันความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับภาษาเกาหลีให้กับทุกท่าน ที่กำลังที่จะสอบมาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ เกี่ยวกับข้อสอบภาษาเกาหลีนะครับ EPS-TOPIK นะครับ ผมก็จะ มาเฉลยนะครับ แต่ละข้อแต่ละข้อนะครับ เรื่องคำศัพท์ไวยากรณ์แล้วก็การแต่งประโยคต่างๆ ที่อยู่ในข้อสอบนะครับ เพื่อที่จะอธิบายให้ทุกท่านเนี่ยครับสามารถที่จะ ทราบนะครับว่าข้อไหนถูกต้องนะครับ แล้วก็คำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์นะครับ ที่ จุดมุ่งหมายของผมก็คือว่าผมอยากที่จะอธิบายให้ทุกท่านนะครับเข้าใจนะครับ แล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ในนะครับในเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็ไวยากรณ์ในข้อสอบของ EPS-TOPIK นะครับ ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้จบเอกภาษาเกาหลีมานะครับ แต่ผมก็มาเรียนทำงาน ผมก็มาทำงานด้วย แล้วก็มาเรียนที่ประเทศเกาหลีนะครับ เรียนด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาว่างก็จะไปที่ศูนย์ช่วยเหลือบ้างนะครับ อย่างเช่นศูนย์ช่วยเหลือของอาจารย์คอนเน่นะครับ ก็ไปเรียนบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ศึกษาเองนะครับ เพราะว่าระหว่างโรงงานแล้วก็ที่เรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับ การที่ว่าเราจะเดินทางไปอย่างเงี้ยเสียเวลาเยอะ เอาช่วงเวลาที่เราเดินทางไปเนี่ยมาเรียนด้วยตัวเองเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่า ผมคิดว่าอย่างนี้ก็เลยช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยที่จะได้ไปเรียนที่ ศูนย์ช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกี่ยวกับการเรียนด้วยตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็วิธีการเรียนภาษาเกาหลีของผมนะครับ ก็คือมันก็จะมีอยู่ประมาณ 4 วิธี มันก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 หัวข้อนะครับ คือการทำยังไงให้ภาษาเกาหลีของเราเนี่ยเก่งขึ้น ในกรณีที่เราไม่ได้เรียนเอกภาษาเกาหลีมานะครับสำหรับผมแล้วผมนำหลักการไหนมาใช้มาฟังเลยนะครับ ข้อที่ 1 คือเราต้องรู้คำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์นะครับ เบื้องต้นก็ยิ่งดีก็ยังดีนะครับคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์นะครับที่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ คือเราต้องรู้คำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์นะครับ ข้อที่ 2 คือเราต้องรู้โครงสร้างประโยคของภาษาไทยแล้วก็ภาษาเกาหลีนะครับ โครงสร้างประโยคภาษาคืออะไร คือ อย่างเช่นมันจะในประโยคเนี่ยมันจะมีคำนามคำสรรพนามหรือคำวิเศษ คำคุณศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเรียนไปลึกๆแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้ถ้าเกิดเราต้องการอยากที่จะเรียนให้เก่งให้พูดให้เหมือนคนเกาหลีได้เลยเนี่ย เราต้องเรียนโครงสร้างประโยคของภาษาเกาหลีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ย การคุยกับภาษาเกาหลีเนี่ยมันก็จะแต่งประโยคของเราเนี่ย การแต่งประโยคของเรามันก็จะสละสลวยเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนเกาหลีเขาใช้กันนะครับ 3 เมื่อเรารู้ โครงสร้างประโยคของภาษาเกาหลีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องนำคำศัพท์และไวยากรณ์มาแต่งประโยคตามโครงสร้างประโยคของภาษาเกาหลีบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเรานำมาแต่งบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ โครงสร้างประโยคของภาษาเกาหลีอยู่ในสมองของเราเลย แล้วก็ เวลาที่เราจะพูดภาษาเกาหลีเนี่ยเราก็จะจำโครงสร้างประโยคของภาษาเกาหลีมาเลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาคิดโครงสร้างภาษาไทยปุ๊บแล้วก็ต้องเปลี่ยนจากโครงสร้างภาษาไทยเป็นโครงสร้างภาษาเกาหลีก่อนก็ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ใช้ในการพูดในการใช้โครงสร้างของภาษาเกาหลีเลยนะครับ 4 นะครับคือนำ ภาษาเกาหลีที่เราเรียนมานะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานการใช้ชีวิตในสถานที่ทำงาน หรือการใช้ชีวิตในสังคมเกาหลีนะครับ อาจจะไปตลาดหรือไปอะไรเงี้ยคือ ถ้าเกิดเมื่อเราได้เรียนไปแล้วเนี่ยเราไปตลาดเราก็สมควรที่จะนำไปใช้บ้าง อย่างเช่น 얼마예요 비싸요 อะไรเงี้ยครับ คือเราก็ควรที่จะ สร้าง ประโยคโดยธรรมชาติของเรานะครับ คือว่าเมื่อเราไปตลาดเนี้ยเราไปถามเนี่ยถามราคาเขาถามยังไง แล้วก็เวลาที่เราต่อราคาเราจะต่อยังไงอะไรเงี้ยครับ มันก็จะสามารถที่จะทำให้ ภาษาเกาหลีของเราเนี่ยพัฒนาไปได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าอายนะครับ เมื่อไหร่ที่ทุกท่านเนี่ยอายแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ภาษาเกาหลีของเราพัฒนาไปได้เลยนะครับ เราเนี่ยไม่ได้เรียน เอกภาษาเกาหลีมาก็จริงแต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนภาษาเกาหลีให้เก่งได้นะครับ โดยเฉพาะคนไหนที่ต้องการที่อยากจะเก่งภาษาเกาหลีในแบบฉบับที่ไม่ได้เรียนเอกภาษาเกาหลีมาเนี่ยเป็นแรงงานต่างชาติไทยเนี่ยสามารถที่ติดตามเพจของผมได้นะครับ ผมจะแนะนำทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการแต่งประโยคแล้วก็การพูดนะครับในกรณีที่ในทุกๆกรณีนะครับว่าการถามเส้นทางหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะถามยังไงให้ถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอบอกก่อนนะครับ ผมไม่ใช่คนที่จบเอกภาษาเกาหลีมานะครับ แต่ความรู้ทั้งหมดที่ผมมีอยู่คือผมได้เรียนด้วยตัวของผมเองนะครับ แล้วก็มันอาจจะมีส่วนที่ผิดพลาดอยู่บ้างนะครับ ก็ผมก็ขออภัยมานะตรงจุดผมขอ อภัยก่อนมานะตรงจุดนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วคือ ผมเรียนภาษาเกาหลีมาตรงจุดนี้ผมก็ได้สอบนะครับ วัดระดับ EPA วัดระดับ TOPIK เรียบร้อยนะครับ วัดระดับ TOPIK ผมได้อยู่ในระดับที่ 4 นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เรียนโปรแกรมบูรณาการทางสังคมนะครับ หรือว่าเป็นภาษาเกาหลีคือซาเวทงฮับโปรแกรมนะครับ อยู่ระดับที่ 5 นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สอบนะครับ แต่ว่าเรียนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงสอบนะครับ อยู่ในระดับที่ 4 นะครับ แต่เรียนระดับที่ 5 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือผมมีอยู่ 2 อย่างที่ผมสอบได้ระดับ 4 คือซาเวทงฮับโปรแกรม แล้วก็TOPIK นะครับ อยู่ในระดับที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อนะครับ และผมมั่นใจนะครับ ถึงแม้เราเนี่ยจะเป็นแรงงานต่างชาตินะครับ เราก็สามารถที่จะเก่ง แล้วก็เก่งภาษาเกาหลี แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาภาษาเกาหลีของเราเนี่ยไปได้จนถึง ระดับที่สามารถใช้งานได้หรือไปได้ในระดับที่ชำนาญภาษาเกาหลีได้นะครับ ผมเชื่อและผมมั่นใจและผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่กำลังเรียนภาษาเกาหลีเพื่อที่จะสอบไปทำงานที่ประเทศเกาหลี หรือท่านไหนที่กำลัง เรียนภาษาเกาหลีเพื่อที่จะใช้ในการสื่อสารในหน้างานในชีวิตประจำวันนะครับ กับแรงงานไทยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่นะครับ ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการรับสมัครภาษาเกี่ยวกับการรับสมัคร แรงงานนะครับ มาทำงานที่ประเทศเกาหลีนะครับ มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็จะอธิบายให้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าติด ชอบ ช่องของผมก็กดติดตามผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ